ขึ้น แล้วก็จะดีขึ้นแบบ settle แล้วสิ่งสำคัญคือ มหาลัยหลาย ๆ แห่งวันนี้ก็จะเลือกผู้ประเมินที่ใจดี ใช่ไหมเอาคนให้คะแนนเยอะๆ ยิ่งดูน้อยเท่าไหร่ยิ่งดี มาถึงปั๊บชวนคุย ชวนกิน จะได้ไม่ดูเอกสารให้เลย happy มากมีความสุขเห็นไหมฉันหลอกผู้ประเมินได้สำเร็จไม่ดูอะไรเลย นั่นคือความผิดพลาดอันใหญ่หลวงของหน่วยงาน ได้เต็มแล้วได้ 4.8 4.9 เขาจะให้ 5 ก็เกรงใจ เขากลัวสกมาขอดู เขาก็ได้ให้ 4.9 อาจารย์ก็ happy มากได้ 4.9 อาจารย์คิดว่าเป็นยังไงพอเขาประเมินก่อนนี้ก็ได้ 4.9 เราไปประเมินเขาเสร็จเขาเหลือ 3เราคิดว่าเราออกจากประตูเขาไม่ได้แน่นอนเลยนะอาจารย์ แต่โดยเหตุผลก็ต้องชี้แจงว่าทำไมเหลือ 3 เพราะเขาไม่มีอะไรบ้าง แล้วเขาพูดประโยคนึงเราก็พูดบอกแล้วทำไมเขาประเมินหนูปีที่แล้วเขาให้หนูเต็มอ่ะ คนประเมินก็มีชื่อในที่สกอนี่ ทำไมให้เต็มเลยบอกอ๋อผู้ประเมินไม่ได้เรื่องเราก็จะพูดไม่ได้อีก นี่คือปัญหาผู้ประเมินชั้นอาจารย์ปัญหาผู้ประเมินเราเจอนักหนาและเป็นเรื่องที่ผู้ประเมินชั้นปีนี้เราจะพยายามให้เกิดปัญหาที่ผู้ประเมินเด็ดขาด ผู้ประเมินเราต้องมีการขับเคี่ยวกันมากพอสมควรทีเดียว ไม่ง่ายนะคะจะเป็นผู้ประเมินคราวนี้ เราต้องให้ อยู่ในรูปแบบที่เราสามารถจะควบคุมดูแลได้เหมือนกันงั้นก็ไปกันใหญ่ ทีนี้ในเรื่องของเกณฑ์ของการประเมินระดับคณะ เรามีห้าองค์ประกอบ5องค์ประกอบง่าย1การผลิตบัณฑิตหน้าที่หลักของอาจารย์2วิจัย3บริการวิชาการแก่สังคม4ศิลปะอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรม5บริหารจัดการ จาก40ตัว9องค์ประกอบเหลือ5องค์ประกอบเห็นไหมสัญญาว่าตัว KPI จะน้อยน้อยจริงๆแต่เราไม่สัญญาว่าจะไม่ลึกเราสัญญาว่าจะน้อยเราก็ลดละไงเหลือแค่13จาก40กว่าตัวจาก9องค์ประกอบเหลือแค่5องค์ประกอบเพราะเราเอา1 7 8 9ไปรวมกัน เหลือ5อันเดียว ใช่ไหมเดี๋ยวจะดู การผลิตบัณฑิตมี6ตัวบ่งชี้6ตัวบ่งชี้ก็มีหลายตัวใน6ตัวบ่งชี้ก็มีตัวบ่งชี้เชิงปริมาณอยู่นะคะหลายตัวทีเดียว ใน6ตัวเป็นตัวบ่งชี้เชิงปริมาณอยู่5ตัวตัวบ่งชี้เชิงคุณภาพ2ตัวแค่นั้นเอง ตัวบ่งชี้เชิงปริมาณเป็นผลการบริหารจัดการหลักสูตรโดยรวม เอาคะแนนของอะไรคะหลักสูตรรวมกันทั้งหมดหารด้วยจำนวนหลักสูตรที่หน่วยงานท่านมี ขอนแก่นมี10เท่าไหร่คะ ขอนแก่นมีกี่หลักสูตรตรีโทเอก18 18ก็1บวก10จนถึง18หลักสูตรที่1บวกจนถึงหลักสูตรที่18หารด้วย18นั่นคือคะแนนของ 1.1 โอเคไหมคะ คะแนนได้เท่าไหร่อยู่ที่ผู้ประเมินประเมินหลักสูตรมาแล้ว นะ อันที่สองอาจารย์ประจำสถาบันที่วุฒิปริญญาเอกอันนี้ก็ข้อมูลเชิงปริมาณเหมือนกับ การประเมินระดับหลักสูตรเพียงแต่ว่าเข้าอาจารย์ประจำคณะทั้งหมดมารวม อาจารย์เห็นว่าอาจารย์ประจำคณะทั้งหมดรวมอาจารย์ประจำหลักสูตรด้วย ฉะนั้นอาจารย์ประจำหลักสูตรที่เก่งๆจะถูกนับ3รอบระดับหลักสูตรคณะแล้วก็มหาวิทยาลัย อาจารย์ประจำหลักสูตรที่ไม่ได้เรื่องก็จะถูกนับ3รอบ หลักสูตรคณะและก็มหาลัย คนที่ทำให้หลักสูตรตกก็ถูกนับที่คณะและมหาลัยด้วย อาจารย์ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำให้มหาลัยเดือดร้อนและไม่เดือดร้อนเท่าๆกัน หลักสูตรไม่มีคุณภาพมากเท่าไหร่ก็เป็นการฉายแววว่ามหาลัยจะเหนื่อยมากเท่านั้น เพราะเอาไปรวมคณะก็เหนื่อยแล้วข้อหนึ่ง ข้อสองคืออาจารย์ประจำสถาบันก็คือข้อมูลเชิงปริมาณ ดูจำนวนอาจารย์ปริญญาเอกประจำหลักสูตร อาจารย์ขอโทษดูอาจารย์ปริญญาเอกประจำคณะในคณะขอนแก่นมีอาจารย์กี่คนนับหมด มีอาจารย์กี่คนนับหมดเพราะเป็นอาจารย์ประจำวิทยาเขต บุรีรัมย์มีอาจารย์กี่คนนับหมดหนองคายมีอาจารย์กี่คนนับหมด แต่การนับเราก็จะมีเกณฑ์นับเหมือนปีที่ผ่านมาถ้าไม่ถึง6เดือนนับ0คน6ถึง9เดือนนับ 0.5 คน9เดือนขึ้นไปนับ1คน อาจารย์ต้องเอาไปสำหรับอาจารย์ใหม่ แต่ถ้าอาจารย์ที่ลาไปเรียนกลับมาได้ปริญญาเอกนับเลยมาเมื่อไหร่นับเมื่อนั้นลาเรียนอ่ะเพราะเราถือว่าเป็นอาจารย์เราอยู่แล้ว แต่อาจารย์ใหม่มายังไม่นับต้องถือเวลาตามที่บอกโอเคไหมคะ วิธีการคำนวณก็คำนวณปกตินั่นแหละเหมือนเดิม อาจารย์ประจำสถาบันที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการที่ก็ข้อมูลเชิงปริมาณเหมือนเดิม นับผสรสสที่มีอยู่ ขอนแก่นมีกี่คนตีหัวเข้าบ้านนับเลยตัวหารเท่ากันคืออาจารย์ประจำ ข้อ 1.2 กับ 1.3 ตัวหารเท่ากัน ใช่ไหมฮะเพราะอาจารย์ต้องเท่ากัน วิธีคำนวณไม่มีความยุ่งยาก เคยคำนวณอยู่แล้ว ข้อ 4เขาดูเอาจำนวนนักศึกษาเต็มเวลาเทียบเท่าต่ออาจารย์ประจำของที่นี่ไม่ยากเลยดูชั่วโมงที่เด็กลงทะเบียนทั้งหมดของ หน่วยงานนั้นหารด้วย นะอาจารย์ประจำทั้งหมด ค่ะ นะคะ อันนี้ก็คือตรงนี้นะคะฝากอาจารย์เลยว่าก็คือของอาจารย์เองแต่ถ้าเป็นส่วนกลางเขายังคิดเขาก็คิดอาจารย์ก็ต้องคิด FTH แต่ส่วนกลางเขาคิด FTH ไปแชร์กับให้กับคณะอื่นด้วยสมมติง่ายว่าถ้าคณะสังคมเขาเปิดวิชาพุทธศาสตร์ เอาอาจารย์พุทธศาสตร์มาสอนเด็กลงทะเบียนวิชาพุทธศาสตร์ต้องตัวชั่วโมงนี้ต้องไปอยู่ที่คณะพุทธศาสตร์อาจารย์นึกออกไหม แต่ของเราในวิทยาเขต หลงโจ้งในนั้นใช่ป่ะคะ สอนในนั้นหมดก็เอาในนั้นมานับเลยจบไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับที่อื่น เพราะเราไม่ได้ยืมกันไปยืมกันมาเราก็ใช้อาจารย์ในวิทยาเขตวิทยาเขตแต่ละแห่งหรือวิทยาลัยแต่ละแห่งมันเหมือนมีการจัดการเบ็ดเสร็จในนั้น ไม่ใช่อาจารย์จากกรุงเทพบินมาสอนซะเมื่อไหร่ใช่ป่ะคะแล้วก็ดูแลกันเองก็จบในนั้นไป นะคะ อันนี้ก็คือสัดส่วนของนักศึกษาเต็มเวลาเทียบเท่าต่ออาจารย์ประจำ ซึ่งเขาไม่นับอาจารย์พิเศษ โอเคไหมคะ นี่อันนี้ก็เป็น สี่ข้อนี้คำนวณหมด ข้อที่5การบริการนักศึกษาระดับปริญญาตรีเห็นไหมเราเริ่มมีแล้ว การบริการนักศึกษาระดับปริญญาตรีแตกต่างจากการบริการของหลักสูตรอย่างไร หลักสูตรทำหลักสูตรได้คณะทำวิทยาเขตทำวิทยาเขตได้ เราแยกกันนับไม่ใช่เอามามั่วกันไม่ได้แล้ว เลิกมั่วแล้ว ถ้าวิทยาเขตให้บริการนักศึกษาระดับปริญญาตรีอย่างไรก็นับตรงนั้น ถ้าไม่ให้ก็นับศูนย์ เพราะเป็นหน้าที่ต้องทำแล้วไม่ทำ บอกอ๋อเอาของหลักสูตรมานับเสียใจ หลักสูตรเขาทำให้แค่เด็กของหลักสูตร แต่เราต้องทำให้เด็กทั้งคณะทั้งวิทยาเขตมันต่างกันเห็นไหมคะกลุ่มเป้าหมายก็แตกต่างกัน กิจกรรมนักศึกษาระดับปริญญาตรีการดูแลกิจกรรมนักศึกษา ของคณะจะดูแลเด็กในคณะในหลักสูตรในตัวอะไรคะในตัว วิทยาเขตอาจารย์นั้นอย่างไรบ้าง นะคะ อันนี้ข้อหนึ่งเห็นไหมในข้อหนึ่ง6ตัวเป็นตัวบ่งชี้เชิงปริมาณซะ4คุณภาพ2ปริมาณสบายมากบวกลบคูณหารได้ เช่นอาจารย์ปริญญาเอกมีเท่าไหร่ก็ต้องนับเท่านั้นจะสร้างวันนี้พรุ่งนี้ไม่มีทาง สบายใจได้ไม่มีก็คือไม่มีมันไม่มีมาชาติที่แล้วแล้วชาตินี้มีคนขอก็ไม่มีและจะไม่มีถึงชาติหน้าด้วย ถ้าทุกคนยังอยู่เย็นเป็นสุขและไม่คิดจะทำสักอย่าง โอเคไหมคะ เป็นหน้าที่ของใครเห็นไหม รองอธิการบดีวิทยาเขตหรือว่าผู้อำนวยการวิทยาเขตหรือหน่วยงานวิทยาเขตจะต้องลุกขึ้นมาจับมือ 3-4 ประสานเพื่อทำให้เกิดละ ไม่สร้าง ปริญญาเอกวันนี้พรุ่งนี้จะมีเหรอ แม่อาจารย์ขอผลงานทางวิชาการวันนี้วันหน้าจะมีคนดำรงตำแหน่งทางวิชาการไหม ขอก็ไม่ขอสบายใจได้ไม่มีวันมีชาติหน้าก็ยังไม่มี จะตกอีกนานไหม เชิญอยากตกก็ตกไปเรื่อยๆตกในชั่วฟ้าดินสลายนั่นแหละ อยู่เย็นเป็นสุขกันไปมีความสุขกันไปไม่ทำอะไรกันไปก็รับผิดกันเองอะ และต่อไปมหาลัยก็แข่งกันเสียในเขตอีสานเนี่ยใครพัฒนาได้เร็วกว่ากันวันนี้มีพระเอกเท่าไหร่ดูซิใครจะพัฒนากี่เปอร์เซ็นต์หยิบแต่ละตัวมา benchmark มาลองแข่งกันดูสักตั้งไหมล่ะ กล้าแข่งกันไหม อย่าอยู่เย็นเป็นสุข slow but sure พวกรถไฟไทยไม่ต้องแล้วเขามีแล้วรถไฟไทยเขาจะเปลี่ยนเป็นรถไฟด่วนแล้วนะคะจะมาถึงหนองคายแล้วนี่ ฉะนั้นเราจะเป็นรถไฟโบราณรถไฟไทยถึงก็ช่างไม่ถึงก็ช่างไม่ได้แล้วนะคะวันนี้ต้องลุกขึ้นมา active ตัวเองที่จะทำงาน ถามว่าตำแหน่งทางวิชาการเนี่ย ไม่เริ่มเขียนจะมีไหม ไม่มีมันเป็นสิ่งที่เราต้องช่วยตัวเอง แล้วคิดว่าเมื่อไหร่จะเริ่มต้องจับยามสามตา ก่อนหรือว่าจะต้องเริ่มทำอะไรก่อนครับก่อนจะทำได้ อ๋อดูยามอุบากองก่อนโอเคมันก็จะมาเป็นกองกองนะคะ <laughs> นะฉันวันนี้อาจารย์ต้องคิดว่าอาจารย์จะทำอะไรให้มันเกิดเป็นหน้าที่ใครคะผู้อำนวยการวิทยาเขตท่านรองอธิการบดีวิทยาเขตต้องเรามาอินโวแล้วดูตีหัวออกมาเลยว่าใครที่พอจะขอได้ลากมาก่อนแล้วจับมาคุยเลยว่าจะขอไหม เมื่อไหร่จะขอ เซ็น MOU กันเลยคนต่อคนเลยว่าวันนี้ปีนี้อาจารย์แต่ท่านจะต้องทำอะไรบ้างพัฒนาตัวเองอย่างไรบ้างเขียนมาเลย แล้วรักษาสัญญาว่าทำตามนี้ได้ไหม เนี่ย ใช่ไหมแล้วอาจารย์จะปล่อยให้อยู่เย็นเป็นสุขแล้วปล่อยให้วิไลไม่มีสักอย่างเหรอฮะ อ๋อวิไลของเรา slow but sure ปล่อยคนอื่นไปก่อน เราจะอยู่เป็นที่สุดท้ายเราคอยดูความสำเร็จของผู้อื่น สุดท้ายวิไลอาจารย์จะถูกหมายตาว่าถ้าจะปิดที่นี่ละแห่งแรก ไม่มีอะไรจูงใจให้น่าสนใจสักเรื่อง ความเข้มแข็งของวิไลอยู่ที่อาจารย์ทุกคนต้องช่วยกันสร้างนะคะ อาจารย์อย่าคิดว่ามันจะเข้มแข็งได้เองโดยอัตโนมัติโดยอาจารย์ไม่ออกแรง อาจารย์ก็รู้อยู่แล้วไม่มีวันทำอะไรโดยไม่ออกแรงแล้วได้อะไรมาไม่มีทางอาจารย์สบายใจได้ปีนี้58พอดีอาจารย์เริ่มทำได้ผลงานปีหน้า เราอยากรู้เหมือนกันว่าที่ไหนมีประกวดกันเลยให้ท่านรองท่านผู้ช่วยจัดประกวดเลยว่าที่ไหนสามารถทำตำแหน่งทางวิชาการได้มากกว่าเพื่อนที่ไหนสามารถที่จะ ทำอะไรฮะ ไปเอกได้เร็วกว่าเพื่อนได้มากกว่าเพื่อน ของตัวเองให้นะให้งบประมาณเพิ่มเงินอยู่ในมือเราเยอะแยะเป็นรองอธิการฝ่ายวางแผนจัดสรรงบประมาณเพิ่มให้เลย กระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวาจะให้ใครเรามีเงินก้อนหนึ่งซ่อนเอาไว้อยู่แล้วแหละเวลาทำงบประมาณไว้สำหรับให้ใคร ที่เราอยากจะให้เมื่อเขาขาดแคลนหรือมีปัญหาจริงไหมฮะเวลาเขาให้งบประมาณเขาไม่แจกหมดหรอก เขาเก็บเอาไว้สำหรับมีปัญหาจะได้ใช้เงินตรงนั้นแล้วก็ให้ได้ที่สถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ ใครทำ KMD อธิการบดีแจกเงิน 20,000 แต่เงินคุณทำอะไรไม่ได้คุณก็ต้องทำตามงานไปทำโครงการได้แต่ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวกินไม่ได้กันเองเอาเงินหลวงแจกอะ แต่เงินหลวงแจกใครก็ไม่ผิดอยู่แล้วคุณก็ต้องเบิกจ่ายตามหลวงอะ ใช่ป่ะคะเห็นไหมต้องก็ใจให้เงินนะถึงก็ทำให้จูงใจให้อาจารย์แข่งกันในเรื่องเหล่านี้มากขึ้น ต่อไปเป็นเรื่องของงานวิจัย วิจัยมี3ข้อเห็นไหมง่ายจะตาย เมื่อกี้มีเชิงปริมาณ4ข้อ เชิงคุณภาพ2ข้อ วิจัย3ข้อ เชิงคุณภาพข้อเดียว เชิงปริมาณ2ข้อ เชิงปริมาณคือเงินสนับสนุนงานวิจัย กับงานวิจัย โอเคไหมคะ เงินสนับสนุนงานวิจัยก็ถึงบอกอาจารย์เลยนะคะว่า ท่านใดที่ไม่มีงานวิจัย ท่านรับรู้แล้วทุกวันท่านกินแรงเพื่อน เพราะเพื่อน เฉลี่ยต่อหัวต่อคนน่ะ 25,000 หน่วยงานของอะไรสักกลุ่มสังคม 25,000 ถ้าท่านไม่ทำ เพื่อนทำ 25,000 เพื่อนต้องมาหารท่านเพราะท่านเป็นหัวตัวหาร ฉะนั้นท่านจะกินแรงชาวบ้านอีกนานไหมอยู่เย็นเป็นสุขไม่ทำสักอย่าง วิจัยก็ไม่ทำสักเรื่อง อะไรเหล่านี้ ฉะนั้นวันนี้ท่านกำลังกินแรงเพื่อนอยู่นะคะ ใครที่ไม่ทำวิจัย กรุณารับทราบไว้ด้วยว่าต้องทำสักที นะคะ ฉะนั้นเป็นอาจารย์ที่สมบูรณ์ต้องทำยังไงมองให้ออก ต่อไปก็คือ 2.3 ก็คือเรื่องของอะไรคะ ผลงานวิชาการของอาจารย์ประจำและนักวิจัย อาจารย์ทำงานวิจัยแล้ว แล้วงานวิจัยของอาจารย์มันระดับไหน ระดับตำบล ระดับอำเภอ ระดับชาติ ระดับนานาชาติ อย่าทำงานวิจัยที่ติดอยู่กับ local เยอะๆ งานวิจัยอาจารย์ต้องตีพิมพ์ระดับชาตินานาชาติ หรือไม่ก็อยู่ในฐาน TCI ที่นี่ก็เก่งเก่งมีวารสารอะไรที่เข้าฐานแล้วนะ วารสารอะไรของที่นี่ที่เข้าฐาน TCI แล้ว ปีนั้นที่เราไปประเมินรู้สึกของอะไรคะท่านอาจารย์ที่เข้าฐาน TCI จำได้ไหม พุทธศาสตร์หรืออะไรคะ บัณฑิตศึกษาปริทัศน์ เข้าฐาน TCI แล้วทำดีมากจนตกฐานเลยอ่ะ มีเข้าอยู่เล่มเดียวอยู่ในฐาน TCI ขนาดท่านมาทำที่อุบลหรือที่ไหนนะที่ตอนนั้นขอนแก่นหรือที่ไหนที่ทำฉบับพิเศษอ่ะ เขาก็ยังไม่นับให้เลยเห็นไหมเพราะเขาต้องทำนับเล่มที่ออกปกติพิเศษไม่นับ อุตส่าห์ทำมาตั้งดีแล้วนะพอเป็นที่พึ่งพาของเพื่อนยามยากได้ ทำตกฐานนะ คนอื่นเขาตะกายขึ้นฐานเรามีอยู่ในฐานอุตส่าห์ เป็นแชมป์ยังอุตส่าห์ตกแชมป์ได้ไม่เข้าใจเหมือนกัน เพราะเขาจะมีกติกาไงว่าต้องออกสม่ำเสมอต้องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็ทำเผลอไปเผลอมาปั๊บตกแชมป์เลยอ่ะ แล้วก่อนจะตะกายขึ้นแชมป์อีกเมื่อไหร่ยังไม่รู้เลยอ่ะ ถ้าเรามีหนังสือในเล่มสักเล่มสองเล่มอยู่ในมือเรามันก็เป็นสิ่งที่เราได้เปรียบ เพราะเราสามารถจะเลือกวารสารของเรามาตีพิมพ์ที่มันโอเคมาตีพิมพ์ได้จริงไหมอาจารย์แต่วันนี้อาจารย์ไปยืมจมูกคนอื่นหายใจไม่ง่ายนะ ทุกคนก็จะต้องหวังไปหาหนังสือที่มีฐานนั่นแหละนะคะอันนี้คือเรื่องของ ที่เรามามองก็คือเรื่องผลงานวิชาการของอาจารย์ องค์ประกอบที่3บริการวิชาการมีข้อเดียวเชิงคุณภาพ องค์ประกอบที่4ทำนุบำรุงก็มีข้อเดียวเหมือนกัน นะคะองค์ประกอบที่5มี2ข้อ ข้อแรกก็คือการบริหารของคณะหรือของวิทยาเขตเพื่อการกำกับติดตามผลลัพธ์ตามพันธกิจของกลุ่มสถาบันและเอกลักษณ์ของคณะ เป็นบริหารจัดการก็ดูข้อ1แผน ข้อ1แผนข้อ2การใช้เงิน ข้อ3ความเสี่ยง ข้อ4บริหารงานเชิงธรรมาภิบาล ข้อ5พัฒนาบุคลากรแผนพัฒนาบุคลากรข้อ6 KM ข้อ7 QA 7เรื่อง 7เรื่องได้แค่5แต้มเอง นะแล้วข้อ 5.2 การบทระบบกำกับการประกันคุณภาพของหลักสูตร คณะวิทยาเขตจะไปช่วยดูแลหลักสูตรให้มีคุณภาพได้อย่างไร เห็นไหมเขามีถ้าคณะไม่กำกับ คณะก็ไม่ได้คะแนน เพราะก็รอให้คณะไปกำกับคณะบางคณะก็ช่างมันตกเรื่องของมันเองมันไม่ได้ไง เพราะเขาไม่มีพลังพอที่มาจัดการอะไรได้หลักสูตรมีแต่อาจารย์ประจำอย่างเดียวแต่ฝ่ายบริหารอยู่ที่คณะอยู่ที่วิทยาเขตอยู่ที่วิทยาลัยถ้าฝ่ายบริหารไม่ลงไปช่วยกำกับหลักสูตรแล้วเขาจะดีขึ้นได้ไหม ไป support อะไรที่เขาอ่อนแออย่างเช่น อาจารย์ประจำหลักสูตรคุณสมบัติไม่ได้ เขาจะจัดการกันเองได้ไหม เขาจัดการกันเองไม่ได้หรอกกรรมการที่ดูแลคณะดูแล วิทยาลัย ก็ต้องเข้าไปช่วยคุยเข้าไปเอามาเลงฉะนั้นท่าน ผู้บริหารของคณะหรือของวิทยาเขตทั้งหลายอาจจะไปเอาอาจารย์รายชื่ออาจารย์ทั้งหมดมา แล้วก็มาดูซิว่า รายชื่ออาจารย์ประจำหลักสูตร เป็นยังไงบ้างอะไรไฟเขียวไฟเหลืองไฟแดงจำได้ไหม แล้วไฟเขียวโอเคหลักสูตรนี้ผ่าน ไฟเหลือง ไป 4-5 หลักสูตรก็ต้องอาจารย์ที่มาดูว่าอาจารย์บางท่านอาจจะสลับกันได้ไหม ผิดอยู่ผิดฝาผิดตัวผิดที่ถ้าสลับกันได้ก็คุยกัน จับโยกจับย้าย ปรับอาจารย์ซะใหม่ ถ้าไฟแดงส่วนหลักสูตรหนึ่งที่ไม่มีเลยมีอาจารย์ประจำหลักสูตร4คน จะต้องหามา1คน จะหามาอย่างไร การจ้างบุคลากรเพิ่มต้องขอที่ใครงบประมาณมีไม่มีของมหาลัยได้ไหมก็ค่อยๆคุยกันอันนี้คือการกำกับคุณภาพหลักสูตร การวางแผนในเรื่องของการประชุม การวางแผนในการติดตามกำกับว่าเกณฑ์ต่างๆทำไหม3 เดือนแรกดูมคไอตัวอะไรฮะมค1 ถึง 5ทำทุกตัวแล้วหรือยัง ตัวที่6 ถึง 12ทำแล้วหรือยัง เทอม6 เดือนหลังทำแล้วหรือยัง9 เดือนทำแล้วหรือยัง1 ปีทำแล้วหรือยังกำกับติดตามสิคะอย่าปล่อยเขาตามยถากรรมท่านอย่าคิดว่าทุกคนทำหมด พอถ้าเขาไม่ทำท่านตามแล้วเขาไม่ทำท่านก็บอกว่าต้องรีบไปทำนะ แต่ถ้าท่านไม่ตามก็ถึงเวลาวันสุดท้ายอ๋อบังเอิญผมลืมครับหลักสูตรผมลืมประชุมไม่ได้ประชุมเลยไม่มีใครเตือนผมเลยมาจนถึงวันนี้แล้วทำไงล่ะ ก็ร่วมกันยืนหน้าเสาธงวิเวียเขตยืนร่วมกันไว้อะไร1 นาทีก็ว่ากันไปแค่นั้นเอง ทำอย่างอื่นไม่ได้ อ๋อไม่เป็นไรทำเอกสารปลอมก็ได้ว่าประชุม ถนัด เขียนเลยว่าทุกคนเข้าประชุมครบไปเซ็นชื่อมาปลอมเอกสาร พูดความจริงทำไมก็ไม่รู้ อะไรคะ ใช่ไหมแล้วก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกคนประเมินจะไปรู้เหรอก็ทำเอกสารปลอมอย่างที่เราถนัดเราก็ทำบ่อยๆเรายังรอดทุกครั้งเลย อาจารย์จะปลอมอาจารย์ต้องคุยกันทั้งประเทศว่าปลอมนะคะ เวลาสัมภาษณ์แต่ละคนปั๊บพอพูดความจริงมาตายคาที่นะคะ ถามอาจารย์ทุกท่านในหลักสูตร เป็นยังไงอาจารย์ประชุมคราวนั้น feature เป็นยังไงมีปัญหาไม่ซาวของอาจารย์ท่านอื่นเป็นยังไงอ๋อไม่รู้ครับเพราะผมไม่ได้เข้า เอาแล้วอาจารย์เซ็นชื่ออ๋อหัวหน้าเขาจับให้เซ็นเมื่อวานนี้เอง จบไหม จบ สบายมาก ใช่ไหม ก็ปิดประตูตายอย่างเดียวตอกแล้วคราวนี้จะไปช่วยใครได้ล่ะ ฉะนั้นเวลาที่เรามีการประชุมต่างๆฝ่ายบริหารอาจจะกำหนดเวลาประชุม พอประชุมเสร็จทุกครั้งฝ่ายบริหารต้องขอรายงานการประชุมทุกหลักสูตร18หลักสูตรเนี่ยฝ่ายบริหารต้องไปดูแล้วก็มีการประชุมกรรมการประจำ วิทยาเขตว่าแต่ละที่พบประเด็นปัญหาอะไร และที่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือเขาอะไรเป็นได้อะไรให้มันเกิดเห็นไหมคะ ถ้าไม่สนใจตายตกหลักสูตรหนึ่งก็ตายแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมก็ต้องไปนั่งดูไปช่วยกันใช่ไหมจะมีการช่วยกันเป็นทอดๆถ้าหน่วยงานไม่ถ้าเราไม่ได้หวังว่ามหาลัยจะเข้าไปกำกับดูแลได้ เอาหลักสูตร300กว่าหลักสูตรเข้าสภาให้สภาไปประชุมก็ต้องหาที่ให้สภาอยู่เลยกะนอน3 วัน 3 คืนยังไม่เสร็จอ่ะ เอาแต่หลักสูตรเข้าเสนอแล้วก็พูดปัญหาแต่หลักสูตรสภาก็ไม่มาฟังหรอกฉันต้องกลั่นกรองโดยวิคณะหรือวิทยาเขตต้องดูแลกันอย่างดีมาก่อน อาจารย์นึกออกไหมถ้าปล่อยไปถึงสภาแล้วอะ สภาก็ฆาตกรรมอย่างเดียวไม่ต้องคิดมากดึงหลักสูตรที่ไม่โอเคออกมาแล้วมาคุยกันเขาไม่มานั่งดูหรอกอาจจะประชุมกี่โมงกี่ยามเขาไม่ดู เขาไม่ได้ดูหรอกเขาจะดึงหลักสูตรที่ไม่ผ่านออกมามาคุยกันแล้วกันเชิญผู้รับผิดชอบหลักสูตรมาชี้แจงอาจารย์จะตายไหม กรรมการสภาเขานี่ก็บี้ไม่เหลือซากสิ ไม่เชิญอาจารย์ประจำหลักสูตรนะเชิญรองอธิการบดีเชิญ ทุกท่านที่อยู่หลักสูตรที่รับผิดชอบมาชี้แจงอ๋อไม่เกี่ยวส่งไปคนเดียวประธานไอ้หลักสูตรนั่นแหละส่งไปเพราะแกอยากทำให้ตก เขาก็บอกว่าทำไมแกไม่สนับสนุนให้ฉันได้อ่ะ ใช่ไหมไก่เกิดก่อนไข่ก็อยู่ตรงนี้แหละสรุปแล้วก็คือต้องมาทั้งพวงเนี่ยตกแล้วอะทำไงได้ อะไรแบบนี้ฉะนั้นอาจารย์อย่าคิดว่าจะรอตกเลย นะประเด็นปัญหาเราต้องรีบเคลียร์รีบจัดการกันแล้วจัดการภายในดีที่สุดไม่ต้องไปรอท่าน ผู้อำนวยการสำนักวิชาการไม่ต้องรอท่านรองอธิการบดีมาแก้ไขถ้าเราแก้ไขได้เคลียร์กันเราไปก่อน เพราะเราอยู่ในพื้นที่เรายังจัดการกันเองไม่ได้จะกัดกันกินแล้วใครจะมาช่วยเราได้ แล้วก็เพราะว่าของเราเองอยู่ในตรงนี้เราก็พอจะปรับได้อะไรที่เราคิดว่าเราปรับได้แล้วก็ปรับ ถ้าปรับไม่ได้ก็ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปจริงป่ะปรับได้แล้วก็ปรับกัน นี่คือเกณฑ์13ตัวของที่ผู้บริหาร วิทยาลัยจะต้องเข้ามาดำเนินการ แต่ขณะเดียวกันไม่ได้แปลว่าท่านต้องทำท่านก็มอบหมายให้อาจารย์แต่ละท่านรับผิดชอบแต่ละตัวบ่งชี้แล้วท่านก็หาวิธีการที่จะกำกับติดตามให้ได้ ค่ะ ยังไม่พูดให้พูดถึงค่อยถามได้ไหมคะ ไว้พูดถึงเรื่องนี้ก่อนแล้วค่อยถาม ฝากคำถามไว้ก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวจะไล่ไปทีละตัวเลยฮะ ไว้ถึงเรื่องบริการวิชาการอาจารย์จะถามในบริการวิชาการมันจะชัดกว่า ขออธิบายก่อนแล้วค่อยถาม เพราะอาจารย์ถามก่อนเสร็จปั๊บมันก็เลย ลำบาก มันมีอยู่ในข้อองค์ประกอบที่3อยู่แล้วเรื่องบริการวิชาการกับสังคมนะคะเดี๋ยวอาจารย์เก็บคำถามไว้นิดนึงรอถามตรงนั้นเลย ที่เรามาดูทีละตัวตัวที่1ผลการบริหารจัดการของหลักสูตรโดยรวม ถ้ามาดูผลการบริหารจัดการหลักสูตรโดยรวมก็ ผลรวมของค่าคะแนนประเมินของทุกหลักสูตรหารด้วยจำนวนหลักสูตรทั้งหมดที่คณะสแลดวิทยาเขตรับผิดชอบหรือวิทยาลัยสงฆ์รับผิดชอบ โอเคไหมคะอาจารย์นี้ ทุกปีอาจารย์ต้องตรวจระดับหลักสูตรก่อนทุกหลักสูตร ฉะนั้นที่นี่วางแผนไว้ตรวจหลักสูตรพฤษภา มิถุนกรกฎาสิงหาอ๋อไม่ใช่ อะไรคะท่านมิถุนาใช่ไหมมิถุนากรกฎาตรวจหลักสูตรหมด สิงหาตรวจระดับคณะ กันยาต้นกันยาตรวจมหาวิทยาลัย วางแผนไว้เรียบร้อยแล้วฉะนั้นอาจารย์ต้องตรวจฉะนั้นต้องมีการอบรมผู้ประเมินของวิทยาลัยก่อนที่จะตรวจ แต่เราคิดเอาสดๆเลยอบรมวันนี้พรุ่งนี้ตรวจมาเลยง่ายดี สดๆยังไม่ลืมเนี่ยใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือหลักสูตรทั้งหมดที่รับผิดชอบ นะคะ โอเคนะคะไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ง่ายๆ มันสำคัญถ้าไม่ได้มันไม่ได้มานานแล้วไม่ได้วันนี้หรอก ตัวที่สองอาจารย์ประจำคณะที่มีวุฒิปริญญาเอก อาจารย์จำได้ไหมอาจารย์ประจำคณะที่วุฒิปริญญาเอกเรานับอาจารย์ประจำวิทยาเขตทั้งหมด ประจำวิทยาลัยสงฆ์ทั้งหมดมีกี่คนที่มีชื่อเป็นอาจารย์ประจำสัญญาจ้างรายปี ขึ้นไป กี่คนนับบทตีโทเอกนับบทไม่ใช่ไม่นับตีไม่ได้ตีโทเอกนับบท เป็นตัวหาร ตัวตั้งก็คืออาจารย์ปริญญาเอก ที่มีอยู่ใน วิไลนั้น ทีนี้ของอาจารย์ดีแคลร์ตึงเป็นกลุ่มค2จำได้ไหม เป็นมหาวิทยาลัยที่จัดการศึกษาระดับปริญญาตรีแต่วันนี้จะเปิดโทเอกมากกว่าตรีอยู่แล้วอะ อีกหน่อยเขาใช้ declare ว่าเปลี่ยนกลุ่มได้ไหมเป็นกลุ่มงองูได้ไหม เป็นกลุ่มคอสอง เป็นมหาที่เน้นการจัดการศึกษาระดับปริญญาตรีแต่เปิดโทเอกเยอะ ใช่อัตลักษณ์ตัวเองหรือเปล่า เพราะเขาย้ายอาจารย์ไปอยู่กลุ่มเดียวกับจุฬาอาจารย์จะหนาวนะคะเกณฑ์เปลี่ยนหมด นะคะเพราะถ้าอาจารย์เป็นกลุ่มคอสองอาจารย์เปิดโทเอกโทเอกอาจารย์ไม่มีวันเข้มแข็งหรอก อาจารย์ก็เปิดโทเอกแบบก้อมแก้มก้อมแก้มไปเท่านั้นเองอ่ะไม่มีทางเข้มแข็งหรอกเพราะอาจารย์ดันตัวนี้ไม่ขึ้น นะคะ เกณฑ์เฉพาะของอาจารย์อาจารย์บอกเป็นกลุ่มคอสองวันนี้อนาคตไม่รู้ เขาบอกว่าอาจารย์ประจำคณะที่วุฒิปริญญาเอกที่กำหนดให้เป็นคะแนนเต็ม5 40% วันนี้อาจารย์มีปริญญาเอกถึง40%ไหม ที่วิทยาเขตอาจารย์ ถ้าปริญญาเอกของอาจารย์40%ในวิทยาเขตอาจารย์ทั้งหมดมีอาจารย์100คนมีปริญญาเอก40คนอาจารย์จะได้คะแนนเต็ม5แต่ถ้ามีไม่ถึงสมมติอาจารย์มีปริญญาเอก20คนอาจารย์ใช้วิธีการเทียบปริญญาตรยาง40เท่ากับ5 20เท่ากับเท่าไหร่ 2.5 ใช่ไหมคะเทียบปริญญาตรยางเอา โอเคไหมคะวิธีคิดไม่ยากเย็นอะไร อาจารย์ทุกคน ที่สังกัด วิทยาเขตวิทยาลัยสงฆ์ โอเคไหมถ้าอาจารย์ เป็น ไม่ทราบถ้าอาจารย์เป็นวิทยาเขตขอนแก่นอาจารย์มีลูกไหม มีลูกอาจารย์ต้องเขียนเอสอาเดียวหรือท่านให้แยก วิทยาเขตต้องรวมนะคะ หลักสูตรทุกหลักสูตรต้องมานับในวิทยาเขตนั้นด้วยนะคะ ฉะนั้นอาจารย์ต้องเอามาทั้งหมดเหมือนกัน ไม่รู้ใครถ่วงใครละคราวนี้ อาจารย์นึกออกไหมก็รวมทั้งหมด ถ้าของขอนแก่นวิทยาเขตของขอนแก่นมีลูกคืออะไรคะ สารคามกับ ร้อยเอ็ด หมดแล้วใช่ไหมคะ ถ้ามีสารคามกับร้อยเอ็ดสารคามมีอาจารย์กี่ท่าน ร้อยเอ็ดมีอาจารย์กี่ท่านเอามาบวกเข้าเลยมีปริญญาเอกกี่ท่านก็มาบวก ฉะนั้นสารคามกับร้อยเอ็ดวันนี้เป็นปัญหากับขอนแก่นหรือทำให้ขอนแก่นดีขึ้นกลับไปนอนคิดเอา เป็นตัวถ่วงเขาเปล่าเอามาเป็นตัวหาร ตัวตั้งนะไม่มีเอามาครู20คนขอนแก่นลากเลือด เอาแต่ตัวครูเปล่าๆมาเฟอร์นิเจอร์ไม่เอามาด้วย ปริญญาเอกก็ไม่มีตำแหน่งผศ.รศ.ไม่มีครูเปล่าๆ20คนขอนแก่นลากเลือด ใช่ป่ะตกอยู่แล้วล่ะ ก็ครูไปใส่ สารคามมาครู20ขอนแก่นเกิดชาติหน้าชาตินี้ไม่ได้เกิด เพราะที่เอามาหารเป็นตัวหารเขาน่ะ มันต้องเป็นตัวหารที่มีคุณภาพตัวตั้งมีคุณภาพด้วยจริงหรือเปล่าแต่วันนี้เลือกไม่ได้นะครับเพราะเขามาแล้ว นะคะเป็นลูกแล้วนี่ ก็ไปขอนแก่นต้องมีหน้าที่ไป support เขาเข้มแข็งเหมือนกัน ใช่ไหมเพราะว่าเขาเป็นลูกในสังกัด จะขับไสไล่ส่งเขาก็ไม่ได้ ใช่ป่ะฮะไม่มีสิทธิ์ใช่ไหมท่าน ก็ต้องดูแลกันไป ของอาจารย์เป็นกลุ่มขอ40% เท่ากับ5โอเคไหมคะ ไม่มีปัญหาอะไรแต่มาดูในเรื่องของอะไรคะ นะคะ อาจารย์ประจำคณะที่ดำรงตำแหน่งทางวิชาการ เหมือนกันแต่ของเขาถ้าเป็นกลุ่มค2 60%เท่ากับ5อาจารย์มีอาจารย์100คนพอ